ก่อนรับชมละครกดติดตามกดถูกใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อ้าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีด้วยหรอ
มีสิก็ฉันเป็นคนตั้งกฎมีไรปะ รีบๆไปบอกเพื่อนเลยเดี๋ยวตุยก่อนไม่ได้บอก
ให้น้อยแล้วยังปากมากอีก เอาไปกินซะ ไปถามเพื่อนดีกว่าว่าใครได้เวลาเท่าไหร่
มิกไปไหนยังไม่มาอีกหรอ
คนอื่นเข้ามาตั้งนานแล้วรอคนเดียวนี่แหละ
มาแล้วจ้าสาวสาวคิดถึงเราหรอ
ทำให้คนอื่นเขารอไม่เกรงใจเลย
ยายหน้าปลาทูนี่บ่นเพื่อ
พี่บูมดูไอเตียนี่มันว่าหนู
แกจะไปว่าเซ็กซี่ทำไมเซ็กซี่เหลือเวลาน้อยอยู่
เตี้ยบ้านเธอฉันนี่หล่อสุดซอยละ
พอและมาบอกเวลาชีวิตกัน
ใช่ใช่กัดกันอยู่ได้
ไม่ใช่แมว
หมาครับคุณเซ็กซี่
วันนี้นายเป็นอะไรเนี่ยกัดตลอดเวลาเลย
รีบกัดก่อนเวลาน้อย
บอกเวลากันได้แล้ว
ฉันได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ปากดีแบบนายเนี่ยไม่ตุยง่ายขนาดนั้นหรอก
ฉันไม่ชอบเธอเลยใหญ่เซ็กซี่ ปากเน่านิสัยแย่ใครได้เป็นแฟนคงตุย
พอละตาฉันบ้างฉันได้หกสิบเก้าปี
ฉันได้เจ็ดสิบปี
ฉันได้เก้าสิบปี
เราได้สองวัน
เรียกร้องความสนใจชัดๆ
ปากเสีย เดี๋ยวซ่อมให้ไหม
ไปเล่นอีเวตกัน
ไม่เล่น
จะเล่นไหม
ไอเตียนี่
สามสิบนาทีผ่านไป
วันนี้เราสนุกมากเลยเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงแล้ว
สนุกกับผีซาตานสิทำไมไม่มีใครชุบฉันเลย
เธอก็ไม่เห็นชุบคนอื่นเลย
น้ำหวานฉันเห็นนะเธอแอบมองพี่บูม เธอวิ่งตามพี่บูมฉันทำไม
ถามบูมแล้วรอสาวว่าเขาชอบเธอหรือเปล่า
ตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอกนะสาว
นายชอบใหญ่เซ็กซี่หน้าปลาทูหรอ
พี่บุ๋มก็ต้องชอบฉันอยู่แล้วถามทำไมไอ้เตี้ย จุดๆจริงๆเลยนะเนี่ยไอ้เตี้ย
นายเหลือเวลาหนึ่งนาที
ฮ่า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 รีบไปตุยเลย
ตุยไปกับฉันนี่แหละ ลาก่อนเพื่อนๆ น้ำหวานผมยังรักคุณนะครับลาก่อนครับ
ย้อนไปอดีต
ทุกคนเรามีอะไรจะบอก น้ำหวานเธอเลิกยุ่งกับพี่มิกของฉันได้แล้วนะ
มิกมันเกิดอะไรขึ้นคะ
เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับที่รัก
ที่รักอะไรพี่มิกก็เรียกหนูที่รักจะเรียกมันที่รักได้ยังไง
มันยังไงกันมิกนายเล่าให้พวกเราฟังหน่อย
เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังเอง ที่มิกกินแสบฉันแล้ว
พูดอะไรของเธอ เธอเป็นลมฉันก็อุ้มเธอไปห้องพยาบาล
ก็พูดทุกอย่างหลังจากนั้นให้หมดสิ
พอแล้วฉันไม่อยากฟังไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีก
อ้าวที่รักฟังผมก่อน เธอทำให้น้ำหวานเข้าใจฉันผิดฉันเกลียดเธอ
ในใจนายต้องเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น
นายเป็นแฟนกับน้ำหวานแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมนายยังมาคบกับเซ็กซี่อีกล่ะ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะทุกคน เธอทำให้น้ำหวานเลิกกับฉัน ฉันจะทำให้ทุกคนเกลียดเธอ และฉันก็จะเกลียดเธอตามด่าเธอให้ถึงที่สุด
ฉันตื่นมาก็เห็นนายกอดฉันอยู่
ก็ครูบอกให้ฉันห่มผ้าให้เธอ เธอดูยังไงว่าฉันกอดเธอครูก็อยู่สองคน
ใช่ใช่วันนั้นฉันก็เห็นฉันยืนอยู่หน้าห้องพยาบาล
เธอมันนางร้ายฉันไม่เคยเข้าใกล้เธอเลย ในสมองของฉันไม่เคยมีเธออยู่ในหัวสมอง
นายพูดแบบนี้ได้ยังไงฉันเกลียดนาย
เออใช่นายยังเป็นลูกผู้ชายอยู่หรือเปล่า
ขอบคุณนะคะพี่บูมที่ปกป้องเซ็กซี่
ตาบอดละสิท่า
ฉันเกลียดนายฉันจะทำให้ทุกคนเกลียดนาย
เธอผิดนะที่ทำให้น้ำหวานเข้าใจมิกผิด น้ำหวานบอกเลิกมิกแล้ว
ก็ดีก็สมน้ำหน้ามันสองคนแล้ว
เชิญนายตาบอดกับผู้หญิงบ้าต่อไปเถอะบูม
พูดให้ดีนะไอเตียหล่อก็ไม่หล่อปากดีอีก
อ้าวเมื่อกี้เธอยังชอบเขาอยู่เลยไง มาด่าแล้วล่ะ เธอนี่เปลี่ยนสีไวจังจับมิกไม่ได้ก็หันไปจับบูม
ไม่เป็นไรฉันรับได้ทุกอย่างฉันชอบความท้าทาย
นั้นเรามาหาความท้าทายกันนะคะ
ครับเซ็กซี่คนสวย
ปลาสลิดเน่าฉันจะไปตามหาน้ำหวานดีกว่า
ยายน้ำหวานหน้าโง่เขาไม่สนใจแกหรอกไอเตีย
ต่อไปนี้อย่าได้คุยกับฉันดีเลย
มีอะไรอะโทรมาไหม
ที่รักช่วยฟังผมอธิบายหน่อยได้ไหมครับ ที่รักเข้าใจผมผิดครับ ผมขาดคุณไม่ได้ผมรักคุณมาก ผมมีแค่คุณคนเดียวผมไม่เคยคุยกับใครเลย
ความรักของเรามันวุ่นวายยุติความสัมพันธ์แค่นี้ก่อนนะคะ เลิกยุ่งกับฉันได้แล้วนะคะลาก่อน
ที่รักที่รักน้ำหวานครับอย่าทำกับผมแบบนี้ครับ แล้วผมจะอยู่ยังไงแล้วผมจะคุยโทรศัพท์กับใครก่อนนอนครับ ผมจะต้องไปจัดการยายเซ็กซี่ให้นางมาอธิบายให้น้ำหวานฟังให้ได้
ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามกดถูกใจกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ